สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้ก็มีเทคนิคเด็ดๆ เทคนิคดีๆของ Line OA มาฝากกันนะครับ หลังจากเราเปิดใช้งาน Line OA ไปสักระยะ แล้วก็มีลูกค้ามีผู้ติดตามเราแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะส่งข้อความหรือส่งชั่นไปหา เราจะทำยังไงนะครับ ถ้าเป็น Line นี้เราสามารถส่งได้ฟรีนะครับ มาทำกันเลยดีกว่าเนาะ ใช้เมนูแรกครับ คือเมนู Broadcast จิ้มเข้าไป เราสามารถตั้งเวลาในการส่งได้นะครับขั้นแรกเราเลื่อนลงมาล่างสุดเลย สร้างข้อความใหม่ แล้วกดปุ่มเพิ่ม เราจะเพิ่มเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นข้อความก็ได้ เป็นรูปก็ได้ เป็นสติกเกอร์ก็ได้ เป็น rich message video message ได้ได้หมดเลยนะครับ เป็น card message ก็ได้ ผมจะพาเพิ่มเป็นข้อความแล้วก็เป็น card message นะครับจิ้มที่ข้อความ ทีนี้เราก็ไปคัดลอกข้อความที่เราจะเอามาใส่ครับ ตรงข้อความนะครับ ก็ใส่ข้อความที่เราต้องการได้เลย จากนั้น ให้เรากดเพิ่มอีกนะครับ ผมจะพาใส่ card message เลือก card message ให้เราลงทะเบียนก่อนใช่ไหมก็คือโหลดแอปนะครับ อ่าเสร็จแล้ว จากนั้นก็เพิ่มอีก เป็น card message แล้วก็ให้เลือก card message อันนี้ก็คือสินค้าชุดทดลองนะครับอ่ะเรามาดูตัวอย่างก่อน ก่อนที่เราจะทำต่อไปมีให้ดูครับ ตัวหนังสือเล็กๆด้านบนขวาดูตัวอย่าง เห็นไหมบริษัทใจดีแจกเซ็ตชุดทดลองเนี่ยเราก็จะส่งไปแบบนี้เลยครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกหรือผู้ที่สนใจอ่ะปิดไป จากนั้นก็ต่อเลยนะครับ กดปุ่มต่อไป เราจะตั้งเวลา broadcast ไหมหรือจะ broadcast ทันที ลองตั้งเวลา broadcast ดูครับ เราจะ broadcast วันนี้ละแต่เวลาเท่าไหร่หกโมงนี่มันยังเช้าเกินไป เราเราเราจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แค่แค่เลื่อนสไลด์เอาครับนะข้างบนเป็นวันวันที่ข้างล่างเป็นเวลานะครับ กดตั้งค่า ถ้าจะ broadcast โปรดเลือกวันเวลาในอนาคต ถ้าตั้งเวลาก็คือเราจะ broadcast วันนี้ไม่ได้ครับ เราต้องเลือกวันถัดไปอ่ะลองดูนะ อ่าได้ใจแค่ว่าเราจะตั้งเวลา broadcast ไหมนะครับ แต่อันนี้ผมจะไม่ตั้งนะครับ ก็แค่สไลด์ปิดมานะครับ ผู้รับก็คือเพื่อนทั้งหมดของเราเลย จากนั้นก็กดส่งเลยครับ broadcast ข้อความจะถูกส่งไปเพื่อนทันทีส่ง เห็นไหมครับ ได้ได้รับเรียบร้อยแล้วอ่า บริษัทใจดีเห็นไหมครับ ได้แล้ว ถ้าเราอยาก broadcast มาอีก เราก็กดสร้างอีก เรามาดูนะว่าหลังหลังจากเราส่ง broadcast ไปแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องไปดูที่ไลน์ครับ เห็นไหมครับ มาแล้วตู้มาเลยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย broadcast จะส่งอย่างนี้เลย แต่ถ้าเป็น Facebook นี่เราจะต้องเสียเงินนะครับ ถ้าเราจะ broadcast ไม่งั้นก็ต้องไปซื้อระบบ กับบริษัทที่เขาทำ broadcast แต่ Line OA นี่สุดยอดมากๆเลย ไม่ต้องจ่ายสักบาทนะครับ เราใช้ broadcast ได้เลย เห็นไหมครับ ถ้าเขาสนใจ โอ้เขาก็โหลดแอปเลย iPhone Android Huawei เปิดแอปเลย พอเขาโหลดเสร็จแล้ว เขาอยากดูชุดทดลอง โอ้ ไฟเบอร์ บัตโรเซ่ บำรุงดวงตา ชุดคุมความหิว เสริมภูมิคุ้มกันยาสีฟัน มีเยอะแยะเลยนะครับ ที่ที่จะใช้
Okay, are you ready? Well, baby, put the jaws.
ก็เสร็จแล้วนะ ครับ การ broadcast ง่ายๆ
Block it, it, just like that.
อ่ะลองไปทำดูนะครับ จะทำให้ ยอดธุรกิจของเราเพิ่มมากขึ้น การปิดการขายก็จะง่ายขึ้น พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ
Hey, are you ready? Well, baby, put the jaws. Block it, it, just like that.